I swear to God, I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Said, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Poppin', spitting hot shit. I'm topic, chronic. I think I motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at. Had my back to the mat, not an act, that's a fact. We attack in a pack, don't react, don't react. Think I'm black, off his ass. While I rap, about to snap, throw a jab, give a crap. We're in
Speak carefully to the ruler of hell. Your enemy.
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็มาพบกับเกม Marvel Super War อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็มาในคอนเทนต์พิเศษนะครับ ดักสตรีมช่อง Buttercall นะครับผมกับ Mayday นั่นเองนะฮะ เอาละฮะต้นเกมมา Mayday ก็บอกว่าเวทป่าเลยนะครับผมป่ะตอนนี้ก็ยกกำลังพลพรรคพวกไปเวทป่าของอีกทีมหนึ่งนะครับผม อันแน่เจอไอรอนฟิลก่อนครับผมหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็เฮล่านะครับผม
Death itself is mine to command.
กับแดร์เด วิลนะครับช่อง Buttercall เล่นแดร์เดวิลนะครับผมวันนี้นะฮะ ก็ช่อง Buttercall นะครับผมหรือว่าน้องโบ๊ทนะครับเขาจะสตรีมทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์นะครับผมก็ไปสามารถติดตามช่องเขาได้นะฮะ ส่วนวันพฤหัสเนี่ยเขาก็จะสตรีมลงจับคู่ธรรมดานะครับผมส่วนวันเสาร์เนี่ยเขาก็จะลง rank นะฮะ ก็ถ้าใครอยากติดตามนะครับก็ไปสามารถติดตามได้นะครับผมที่ช่อง Buttercall นะครับ ในส่วนของตอนนี้นะครับผมเราก็เวทป่าอีกทีมหนึ่งได้สำเร็จนะฮะอือหือ ในส่วนของตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูทีมเราดีกว่านะครับว่าใครเล่นอะไรยังไงเลนไหนบ้างนะครับผม เลนบนนะครับก็เล่นโดยเมเดย์เจ้าเก่านะครับผมนั่นก็คือน้องนิกนั่นเองนะฮะเล่นเป็น Ancient One No หนึ่งของของเขาเองเลยนะครับผม ส่วนป่าก็เล่นโดยน้องเพิร์ดนะครับผมเล่นแบ็กไนท์นะครับ ส่วนเลนล่างนั้นน่ะก็ นามอกับสตาร์ลอดนะครับผมนามอก็จะเล่นโดยลูซิเฟอร์ซาตานนะครับหรือว่าน้องคีนะครับผม ส่วนสตาร์ลอดก็เล่นโดยไมเกมนะฮะเขาบอกว่าเขาชื่อองศานะผมไม่รู้เขาชื่ออะไรเหมือนกันนะ <laughs> เรียกไมเกมเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมองศานี่ไม่น่าจะใช่ชื่อเขานะ เอาละครับตอนนี้ก็เลนบนได้เกิดการ first blood เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจอมราชันเจอกับจอมราชันนะครับผมเมเดเจอกับ เอ พี เค นั่นเองนะครับ เอ พี เค ก็เล่นไอรอนฟิลนะครับผมอยู่ฝั่ง stream ของช่อง Buttercall นะฮะ ก็เท่าที่ดู stream ของช่องน้องเขาเมื่อวานนะครับผมก็สงสารน้องเขาเหมือนกันนะครับโดนคนในทีมแกล้งนะครับกดยกเลิกนะครับผมบางทีเขาก็กะจะมาตั้งใจเล่นหรือว่าจะมา entertain คนดูนะฮะ ก็ขอความร่วมมือสักนิดนึงนะครับผม ถ้าเป็นผมสตรีมเองเนี่ยผมก็หัวร้อนเหมือนกันนะ <laughs> แต่ช่องน้องเขานี่ใจเย็นมากเลยนะผม ก็จะขอฝากนะครับ ก็เวลาใครเข้าห้องเล่นกับเขาเนี่ยก็ตั้งใจเล่นสักนิดนึงนะครับผม หรือว่าจะแกล้งอะไรน้องเขาเนี่ยก็พอหอมปากหอมคอนะครับ ไม่แบบว่าไม่ต้องกด เวลาเขากดกำลังเริ่มจับคู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วไปกดยกเลิกอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้หัวเสียเหมือนกันนะ เป็นผมผมก็หัวเสียเหมือนกันนะ ก็จะขอฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับผม จะทำให้เกมเราเนี่ยน่าเล่นขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้แบบว่าหลายๆคนเนี่ย ก็อยากจะสตรีมให้มันสนุกสนุกสาย entertain อะไรประมาณนี้นะผม ส่วนผมเนี่ยก็จะพยายามแกล้งสตรีมน้องเขาต่อไปนะฮะ <laughs> เอาละครับผมตอนนี้เฮล่ามาครับ อื้อหือเป็นไงครับผมลูซิเฟอร์ซาตานของเราก็มาแกงเรียบร้อยครับอ้าวไม่ใช่สิน้องเพิร์ดโอ้โหแม่งอ่านชื่อเป็นลูซิเฟอร์ซาตานได้ไงวะเนี่ย ในส่วนของตอนนี้นะครับผมเราก็จะไปโรมมิ่งเลนล่างดีกว่านะครับ เพราะว่าเลนล่างเรารู้สึกว่าจะเสียเปรียบเสียเปรียบอยู่นะครับผม มาเดี๋ยวรออีกทีมนึงแหลมออกมาสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ skill สามในการจับเขานะไม่วิ่งหนีนะครับผมเอาละครับตอนนี้แมนติสก็วิ่งเข้าพุ่มไม้ไปครับอันแน่แองเจิลอยู่นี่แน่อ้าวหายไปไหนอ้าวอยู่นี่นี่เองแองเจิลฮัลโหลเอาละครับผมตอนนี้ก็น้องคีครับผมกระโดด ulti ไปนะครับแองเจิลก็ไม่สามารถออกจาก ulti ของดามอได้นะครับผม ก็เรียบร้อยไปคุยกับลากมะม่วงนะฮะในส่วนของตอนนี้ก็เอาละครับเห็นช่องบัตเตอร์คอมาครับผมน้องบดจะหนีไปไหนฮัลโหลเอาละครับตอนนี้ก็จับโอ้โหโดนเตะกระเด็นถอยหลังออกไปข้างนอกแล้วอยากจะเข้าไปในป่าเหลือเกินนะแต่ว่าแมนติสอยู่ตรงนั้นนะผม <laughs> ไม่กลัวอะไรเลยครับกลัวแมนติสจับเนี่ยแหละจะงานงอกเอานะครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเดตสกอร์กันดีกว่านะครับผมทีมเราฆ่าไปได้ห้าตัวนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งฆ่าไปได้ศูนย์ตัวนะครับผม เฮล่าของเรานะครับฆ่าหนึ่งตายศูนย์ assist อีกหนึ่งนะครับป่ะ ตอนนี้เราก็กลับยังเลนของเราดีกว่านะครับผม นามอนะครับหรือว่าน้องคีมาเฝ้าเลนให้เรานะฮะอือเอาละครับในส่วนของตอนนี้เอาละครับแมนติสมาโอ้โหแม่ง flicker มาจับกูเลยฮัลโหล my friend help me ช่วยด้วยเฮ้ยโอ้โหแม่งเยอะจังอะเอาละครับตอนนี้สองสองเออเรียบร้อยครับผมน้องคีก็เก็บแมนติสอีกทีมหนึ่งไปได้นะ เอาละตอนนี้ก็ศึกจอมราชันครับผมเมเดกับ เอ พี เค นะครับโอ้โหเป็นไงโดนเมเดของเรากดโจมตีหนักใส่หัว เอ พี เค ตายไปที่เรียบร้อยนะครับผม เอาละตอนนี้เราก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมปะเห็นช่องบัตเตอร์คออยู่เลนล่างที่เสือนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนดีกว่านะตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อนเราจะไปเอาเสือดำนะครับ เอาละตอนนี้น้องเพิร์ดก็เก็บเสือดำไปที่เรียบร้อยนะครับผมแต่ตอนนี้ปุ่ม touch screen ของผมจะมีปัญหานะครับ โอ้โหใครรู้ช่วยบอกทีนะครับผมว่าทำไมอยู่ดีเนี่ยปุ่ม touch screen มันไม่ค่อยทำงานนะครับเนี่ยพอผมกดไปปุ๊บมันก็เด้งกลับมาที่เก่านะครับเหมือน touch screen มันเสียเหรอครับหรือว่ายังไงเนี่ยฮัลโหลใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะครับเนี่ยเวลาเราเดินไปปุ๊บมันก็โอ้โหแม่งตายเลย <laughs> งามไส้จริงๆเวลาผมกดเดินไปแล้วเนี่ยมันแบบเหมือน touch screen เราไม่ติดมืออ่ะอืมประมาณนี้ครับผม ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วก็มันจะแก้ได้ยังไงนะครับคือ ปัญหาไม่อยากซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับตอนนี้ยังไม่มีตังค์นะฮะ โอ้โห ตอนนี้ก็ ping ขึ้นถี่ยิบเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปใช้เน็ตโทรศัพท์ดีกว่านะ อือหือแดงเถือก เอาละครับผม ตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนใช้เน็ตโทรศัพท์แล้วนะครับ อือหือ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าปุ่ม touch screen ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับเอาละตอนนี้ก็ Iron Field ของ เอ พี เค ก็เก็บลูซิเฟอร์ซาตานของเราไปได้นะครับผม อือหือเอาละปะ ตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนจะเห็นเพื่อนเราออนอยู่เลนบนนะครับ แต่ว่าเราจะไปช่วยก็ปุ่ม touch screen แม่งมีปัญหาเหลือเกินครับผม เอาละตอนนี้ก็เจอครับผม อือหือช่องบัตเตอร์คออยู่นี่นี่เองนะครับ กระโดด flicker หนีไปได้นะครับผม เอาละตอนนี้ก็เฮล่าโดน เมเดของเราเก็บไปได้นะครับผม โอ้โห ตอนนี้อีกทีมหนึ่งอยู่ในป้อมสองคนนะฮะ เราไม่รู้จะช่วยยังไงเลยครับผม เอาละตอนนี้โอ้โห เป็นไงโดน Iron Field ของ เอ พี เค เตะหน้าสั่นเลยครับ โอ้โห แม่เจ้าโฮลงไมเฟนเดี๋ยว อือหือเอาละครับตอนนี้ก็ เอื้อเรียบร้อย
What is death to me?
กระโดดมาต่อยหมัดชุดใหญ่เลยครับผม เอ พี เค โอ้โห โหดจริงๆครับคนนี้ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาเจอจอมราชันกับจอมราชันดีกว่าครับผม อือหือเป็นไง ตอนนี้ติดตามเมเดย์อยู่นะครับ โอ้โห เป็นไงครับผม น้องเพิร์ดเราก็ double kill ไปได้นะครับ โดยเก็บช่องบัตเตอร์คอกับแมนติสไปได้นะครับผม แต่ก็โดน เอ พี เค เก็บคืนเช่นเดียวกันครับ โอ้โห เลนบนบวกกันโคตรเดือดแล้วตอนนี้ เกมนี้ก็รู้สึกว่าเฮล่าของเราจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับผม เดินเล่นไปเดินเล่นมานะครับ อือหือตอนนี้ก็เมเดย์เก็บ เอ พี เค ไปได้นะครับผมที่เลนบนนะครับ ปะเรามาเคลียร์ creep ให้เพื่อนดีกว่านะผม โอ้โห แม่งเอ้ยตีตั้งนาน โอ้โห ตีไม่เข้าเลย <laughs> โอ้ชาติไหนจะตายไม่ได้รถถังฮัลโหล อือหือ
Yeah. Nah. Nah.
ก็ตอนนี้รู้สึกว่าเปลี่ยนเป็นเน็ตโทรศัพท์รู้สึกว่าเน็ตจะดีขึ้นนิดนึงนะครับผม โอ้โหแองเจิลถึงกับ skill หนีออกไปเลยนะครับผมตอนนี้ฮะ ตอนนี้ก็ป้อมล่างของอีกทีมนึงยังเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวเรากับเมเดจะมาตีป้อมล่างกันดีกว่านะครับผม ช่วงระหว่างนี้เราก็ตีหุ่นยนต์ไปเรื่อยๆฮะ ก็ตั้งแต่ปรับใหม่มานะครับผมหุ่นยนต์เนี่ยให้ อี พี เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ตีก็ดีเหมือนกันนะฮะ เอาละครับในส่วนของตอนนี้ก็มาออกันอยู่ที่เลนล่างครับผม อือหือเอาละครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะมี fight ใหญ่ครับ โอ้โหบัตเตอร์คอตอนนี้ครับผมกระโดดมาเตะเราถอยหลังอีกแล้วครับผม โอ้โห ตอนนี้ก็ เอาละครับเมเดเก็บเป็น double kill ไปได้นะครับผมตอนนี้ อือหือเข้าไปได้แองเจิลในป้อมครับ
Come to me.
น้องฟอสจะหนีไปไหนฮัลโหล <laughs> เรียบร้อยครับผมพร้อมกับเป็น
My powers only increase.
triple kill ของเมเดไปนะครับ อือหืออีกทีมหนึ่งก็ตายทั้งหมด ห้า ตัวนะครับผมเป็น Annihilation ไปนะครับ เอาละน้องฟอสถึงก็กดไลค์มาเลยนะครับผม <laughs> โดนได้คาป้อมห้าลุมหนึ่งครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะ อือหือ เอาละในส่วนของตอนนี้ป้อมกลางก็แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปตีป้อมบนกันดีกว่านะครับโอ้โหเห็น เอ พี เค มาหักเลี้ยวให้ไวครับผม <laughs> เอาละครับตอนนี้ก็ เอ พี เค โดนลุมสามอยู่นะครับผมอือเป็นไงกระโดดหนีเอาตัวรอดไปได้ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆฮะ ตอนนี้อีกทีมนึงนะครับผมก็มาออกันอยู่ที่เลนบนนะฮะมากันป้อมเต็มที่เลยอ้าวเฮล่าแหลมมาอย่างนี้ก็โดน stun ดิครับผมฮัลโหลจะหนีไปไหนเอาละครับตอนนี้ก็น้องคีดักเฮล่าอยู่นะครับโอ้โหแต่ก็ไม่สามารถฆ่าได้นะผม damage ไม่มีนะฮะ อ้าวน้องเพิร์ดแอบตีเซอร์เทอร์อยู่นี่เหรอฮัลโหล <laughs> เอาละครับผมตอนนี้ก็น้องเพิร์ดได้เซอร์เทอร์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรู้สึกว่าน้องเพิร์ดน่าจะปล่อยที่เลนบนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวเรามาเก็บเลือดเสร็จปุ๊บเราก็จะไปช่วยเพื่อนดีกว่านะครับผมเอาละตอนนี้ก็เมเดเก็บ เอ พี เค ไปได้นะครับ ป่ะเดี๋ยวเรากลับไมเกมจะตีเสือดำให้นะครับผมเพื่อเพิ่ม damage buff ให้กับทีมของเราทั้งทีมนะฮะ เอาละฮะตอนนี้เราก็ได้เสือดำไปที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปออกับเพื่อนที่เลนล่างกันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตสกอร์กันดีกว่านะครับผมทีมเราฆ่าไปได้ยี่สิบตัวนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งฆ่าไปได้เจ็ดตัวนะครับผม สกอร์ของเฮล่าเรานะครับฆ่าหนึ่งตายสาม assist อีกแปดนะครับ ตายโคตรเยอะครับเกมนี้ <laughs> ก็อย่างที่บอกครับผมเหมือนมาเดินเล่นครับอือเอาละฮะตอนนี้ก็ damage ไม่เพียงพอกับการฆ่าอีกทีมหนึ่งนะครับผมเพราะว่าอีกทีมหนึ่งอยู่ในป้อมนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าน้องเพิร์ธจะปล่อยเซอร์เทอร์ที่เลนกลางนะครับผมปะเดี๋ยวเราจะไปสมทบกับเพื่อนที่เลนกลางนะครับแต่ตอนนี้ปุ่ม touch screen แม่งเอ้ยมีปัญหาอีกแล้วฮัลโหลโอ้โหโคตรเซ็งเลยจะทำยังไงดีวะเนี่ย เอาละในส่วนของตอนนี้ก็เซอร์เทอร์เดินมาที่เลนกลางแล้วนะครับผมใกล้จะถึงป้อมแล้วนะครับปะเดี๋ยวเราจะไปตีป้อมพร้อมกับเซอร์เทอร์ดีกว่านะครับผมเวลาเราอยู่ใกล้เซอร์เทอร์เนี่ยเราจะได้รับ buff ของเซอร์เทอร์นะครับผม นั่นก็คือเพิ่มโจมตีให้กับฮีโร่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าโดนอะไรมาวะเนี่
We need waste no more time here.
ยพันสาม พันหนึ่งดิ <laughs> แม่งเอ้ยเกือบแตกเดี๋ยว warp กลับบ้านดีกว่านะครับผม เอาละครับตอนนี้เราก็เลือดเต็มไปที่เรียบร้อยนะครับผมเราเห็นเมเดนะครับตีกับ เอ พี เค อยู่ตรงเสือนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปช่วยเมเดกันดีกว่านะครับป่าตอนนี้รู้สึกว่าอ้าวรู้สึกว่าเมเดจะไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเราเลยนะครับผม <laughs> เมื่อ
Only a fool thinks he can cheat death.
กี้จะเห็นใน minimap นะครับ ว่าทีมเราเนี่ยกำลังจะไปหาเลยนะครับผมโอ้โห ป้าเดี๋ยวเราดัน creep ล่างให้กับเพื่อนเราดีกว่านะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราเห็นเพื่อนเราอยู่ที่เลนกลางกันนะครับ เลนล่างของอีกทีมนึงเนี่ยยังไม่แตกเลยนะครับผมเราก็ ทำหน้าที่ของ mage สาย support สายเลนบนสายอะไรก็ช่างครับ <laughs> รู้สึกว่าตอนนี้ ช่วยเหลือของเราจะเยอะเหลือเกินนะครับผมสายอะไรก็ไม่รู้ครับ mage เราตอนนี้นะอือไม่เป็นไรครับเราก็จะพยายามทำหน้าที่ของเราให้มีประโยชน์กับทีมมากที่สุดนะครับผมโดยการตีป้อมล่างนะฮะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าแองเจิลของน้องฟอสนะครับผมมาการเลนล่างอยู่นะครับอือ เอาละครับตอนนี้ก็สตาร์ลอดเก็บแมนติสไปได้หนึ่งตัวนะครับผมอือ จะเอายังไงทีละทีนี้ <laughs> เข้าถึงตัวน้องฟอสไม่ได้นะผมถ้าเราไปในป้อมเนี่ยรู้สึกว่าเราก็ต้องตายเองแน่นอนนะเมื่อกี้ เอาละฮะตอนนี้ก็ Buztercall เก็บไมค์เกมไปได้นะครับผมหนึ่งตัวนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อนเราเนี่ย จะอยู่กันที่บ้านในของอีกทีมหนึ่งนะครับผมไปเราก็ตามไปสมทบเพื่อนกันดีกว่าครับอือน้องฟอสแม่งก็ไม่ออกป้อมสักทีเนี่ยฮัลโหล <laughs> พี่รอฆ่าน้องฟอสอยู่เนี่ยฮัลโหล เอาละน้องเพิร์ดก็เก็บ Buztercall ไปได้นะครับผมที่บ้านในของเขาเลยนะครับ เอาละตอนนี้ก็น้องฟอสไม่อยู่แล้วครับผมเราก็ไปตามสมทบเพื่อนดีกว่าอ้าวแมนติสมายังไงเนี่ยหลงทางเหรอฮัลโหล my friend <laughs> เดี๋ยวขอดูดเลือดไปก่อนปืดหนึ่งทีโอ้โหเกือบแตก อือหือใครวิ่งมาเนี่ย แองเจิลครับผมของน้องฟอสนะฮะเมเดก็
My powers only increase.
เก็บเป็น triple kill อีกแล้วครับผมโอ้โห เอาละตอนนี้เพื่อนเราอยู่ไหนกันหมดเนี่ยโอ้โหไปดักหน้าบ้านเขาเลยเหรอเนี่ยฮัลโหล <laughs> เอาละครับปะดักหน้าบ้านก็ดักหน้าบ้านครับตอนนี้อืม ก็ตอนนี้คลิปเราก็เข้าป้อมอีกทีมนึงนะครับผมก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับในการจบบ้านของอีกทีมนึงนะครับ เอาละฮะบ้านก็แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า เอ็ม วี พี ก็คือ Mayday นั่นเองนะครับผมด้วยสกอร์ค่าสิบห้าตายศูนย์ แอสซิสต์อีกเก้านะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ